จูนก็อย่าแกล้งผมสิ แกล้ง เธอไปแกล้งอะไรเขา อะไรให้ลำบากใจ จรินาวนรถกลับมาจอดที่โรงรถของบ้านหลังใหญ่ พร้อมกับคำถามมากมายที่ไม่มีคำตอบ พอหมกมุ่นอยู่กับความคิดในหัว หญิงสาวก็ไม่ได้สังเกตว่าประตูทางเข้าบ้านด้านหลัง มีคน แล้วเธอก็ไม่คิดว่าจะกลับมาเจอใครด้วย เพราะเวลากลับบ้านช้า ก็จะใช้รีโมทในการเปิดปิดประตูรั้วบ้านตลอด อ๋อ ดีนี่ เกรงใจทำไมถึงถูกเชิญตั้งของคุณขึ้นดอยไม่ใช่เหรอคะ ทำไมคุณยังอยู่ตรงนี้ล่ะ หญิงสาวถามด้วยความสงสัย เมื่อเดินไปหยุดยืนอยู่ขอบสระที่อีกฝ่ายลอยคออยู่ ที่จริงแล้วมันเป็นแผนของผม หนุ่มหล่อขยิบตาล้อเลียนอย่างขี้เล่น ขณะที่ปากเปิดรอบก่อนกลับบ้าน หญิงสาวพยายามใจเย็นกับเขา ก่อนจะหันไปความจริงใจสุขที่มีร่วม